เหนื่อยไหมโยม ที่พาชีวิตเข้าไปยุ่งกับเรื่องที่ไม่เป็นเรื่อง วันๆตั้งหลายเรื่องอยู่นะ ในแต่ละปี ก็หลากหลายเรื่อง ที่มันเป็นเรื่องไม่เป็นเรื่อง เรื่องไม่เป็นเรื่อง แล้วการเอาชีวิตเข้าไปยุ่งกับเรื่องไม่เป็นเรื่อง ก็คงจะเหนื่อยเยอะพอสมควรอยู่ วันนี้เริ่มต้นทำงาน ก็คงมีเรื่องไม่เป็นเรื่อง ที่เข้ามาทดสอบเรา เยอะแยะเลย ว่าเราจะเอาใจเข้าไปยุ่งกับเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องเนี่ย อีกสักเท่าไหร่ และจะต้องเป็นทุกข์ซ้ำซ้อนอีกกี่ครั้งกี่หน เรื่องไม่เป็นเรื่อง ขี้หมูราขี้หมาแห้ง เยอะแยะ เรื่องกระจุกกระจิก ที่มากวนจิตกวนใจ เหมือนกับมาทดสอบ ว่าเรามีสติรู้ตัวอยู่ทันไหม ดึงสติกลับมาพิจารณาทันไหม ว่าสิ่งเหล่านั้นก็เป็นสักแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นธรรมดา และเราก็เข้าไปรับรู้ รับฟัง ดมกลิ่น ลิ้มรส ถูกต้องสัมผัส ใจคิดนึก เป็นธรรมดาธรรมชาติของโลก เป็นเรื่องไม่เป็นเรื่อง แต่เมื่อเราดึงเข้ามาเป็นเรื่อง เรื่องไม่เป็นเรื่อง ก็กลายเป็นเรื่อง วันนี้จะมีเรื่องมาทดสอบใจ อีกมากมาย อย่าทำให้มันเป็นเรื่องนะโยม หนังแต่ละเรื่องก็จะมีพระเอก มีตัวโกง มีตัวอิจฉา มีตัวร้าย ตอนจบ มักจะตัวโกงตาย พระเอกรอด เกือบจะทุกที วันนี้อย่าทำเรื่อง ที่ไม่เป็นเรื่อง ให้มันเป็นเรื่อง และเรื่องนี้มันมักจะมีตอนสอง ตอนสาม ภาคสาม ภาคสี่ ภาคห้า ไม่จบไม่สิ้นเสียที ให้มันจบที่ความรู้สึกที่ว่า เห็นหนอ ได้ยินหนอ ริมรสหนอ ดมกลิ่นหนอ สัมผัสหนอ ใจคิดนึกหนอ สัมผัสแค่รู้ว่ารู้หนอ รู้หนอ อย่าสืบสาวจนยาวยืดไป กลายเป็นหนังที่เป็นเรื่องภาคสอง ภาคสาม ไม่จบไม่สิ้น มันก็จะมีภาคของการนำไปเกิด แก่ เจ็บ ตาย ภาคต่อไปไม่จบ วันนี้ เหนื่อยไหมโยม ที่พาตัวเองเข้าไปยุ่งกับเรื่องที่ไม่เป็นเรื่อง หลายเรื่องอยู่นะ ในแต่ละวัน วันวันพันกว่าเรื่อง ให้มันวันวันจบแค่เรื่องเดียว คือรู้ตัวเท่านั้นก็พอ ขอเจริญพรเป็นกำลังใจเช้านี้ วันนี้มันอาจจะเป็นวันที่แย่สำหรับใครหลายๆคน เรื่องราวที่แย่วันนี้ หวังว่าพรุ่งนี้ เราอาจจะต้องเจอมันอีก แต่ใจเราจะไม่แย่เหมือนกับวันนี้จริงๆใช่ไหมโยม หลับให้เต็มตื่น นอนให้เต็มตาคืนนี้ และพรุ่งนี้ ขอให้ตื่นมาพร้อมกับจิตใจที่เข้มแข็งกว่าเดิม เรื่องของวันนี้มันอาจจะเกิดซ้ำในวันพรุ่งนี้อีกก็ได้ แต่เราจะต้องเข้มแข็งกว่าเดิม ต้องมีทักษะที่เก่งกาจกว่าเดิม เหตุการณ์วันนี้ หลายเรื่องที่หลายคนผ่านไปไม่ได้ ทำข้อสอบนี้ไม่ผ่าน พรุ่งนี้มันอาจจะมีข้อสอบเดิมๆแบบนี้มาทดสอบอีก แต่เชื่อว่าทุกคนจะตอบคำตอบ หาคำตอบที่ถูกที่สุดได้ และจะผ่านข้อสอบเป็นแบบเป็นแบบทดสอบข้อนี้ อย่างมั่นคงเข้มแข็งและชาญฉลาดที่สุดได้ คืนนี้หวังว่าจะเป็นคืนพิเศษ เป็นคืนวิเศษ ที่หลายคนจะเข้มแข็งมากกว่าเดิมในวันพรุ่งนี้ เราอาจจะเลือกโจทย์ในวันพรุ่งนี้ไม่ได้ แต่เราจะต้องหาคำตอบที่ถูกที่สุด และมันจะผ่านเหตุการณ์นี้ไป ด้วยดีได้ด้วยกัน โยมไม่ได้โดดเดี่ยวลำพังในโลกนี้ ยังมีคนที่เจ็บช้ำมากกว่าโยมอีกเยอะ หวังว่าธรรมะปลอบใจ ให้สติ เตือนใจ และเราจะผ่านทุกเหตุการณ์ไปให้ได้ อย่างปลอดภัยด้วยหัวใจที่เข้มแข็งกว่าเดิม และฉลาดกว่าเดิม โลกนี้ก็เป็นแบบนี้เอง มีลาภก็เสื่อมลาภ มียศก็เสื่อมยศ มีนินทาก็มีสรรเสริญ มีสุขก็มีทุกข์ เป็นของคู่กัน สี่คู่ แปดเรื่อง เรียกว่าโลกธรรมแปด ใครๆก็เจอ โยมไม่ได้เจอเพียงคนเดียว ขอให้คืนนี้เป็นคืนที่บ่มเพาะ ชีวิตน้อยๆ ที่ยังอ่อนแอ ให้เข้มแข็งในวันพรุ่งนี้ต่อไป ขอเจริญพรเป็นกำลังใจ เชื่อนะโยมว่าเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม ธรรมชาติจะพาใครสักคนมาเจอเราเอง ที่มาเจอเราเนี่ยทั้งคนดีด้วย คนไม่ดีด้วย ตามสมเหตุสมผลที่เราได้สร้างเหตุไว้ กฎแห่งกรรมจะพาใครสักคนหนึ่งมาเจอเราเอง บางทีเราขับรถไปไม่ชนเขา เขาก็อาจจะมาชนเราก็ได้ คนที่มาเจอเราเมื่อถึงเวลาที่มันสมเหตุสมผลแห่งกรรม ทั้งดีและทั้งไม่ดี ก็จะมาเองโดยธรรมชาติ ต้องเตรียมใจไว้ให้พร้อม ไม่รู้ว่าคนที่ธรรมชาติจัดมาด้วยกฎแห่งกรรมของเรา จะมาเจอเราวันนี้ พรุ่งนี้ ทั้งดีและทั้งไม่ดี คนที่ดีเข้ามาก็เนื่องด้วยกรรมดี ทั้งเหตุการณ์ทั้งคนที่ไม่ดี ก็คือเหตุที่เราสร้างของเราไว้เอง ดังนั้นเตรียมใจไว้ให้พร้อม ทั้งดีและไม่ดี เรียกว่ารับผิดชอบ ต้องรับได้ ทั้งผิดและชอบ ต้องรับได้ ทั้งบุญและบาป เมื่อเจอคนที่ดี ก็รักษาคนที่ดี รักษาเหตุการณ์ที่ดีไว้ แต่เราก็จะไม่เสียอกเสียใจจนเกินไป เมื่อเจอคนไม่ดีและเหตุการณ์ที่ไม่ดี ก็คิดเสียว่าทั้งสองเหตุการณ์ ทั้งสองคนที่เข้ามาในชีวิต เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม ธรรมชาติจะจัดสรรมาให้เราเองนั้น เป็นบททดสอบใจ ว่าเราจะรักษาคนดีไว้ได้ไหม และเราจะอยู่กับคนไม่ดีอย่างไร โดยที่ไม่ต้องสร้างเวรกรรมกันต่อไป ขอเจริญพรเป็นกำลังใจ เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม ธรรมชาติ จะจัดสรรใครสักคนให้มาเจอเราเอง ขอเจริญพร หลายคนบ่นว่าอยากจะหนีปัญหาไปอยู่ที่ไหนไกลๆสักที่ แต่พอดูเงินในบัญชี ตัดสินใจสู้ต่ออยู่ที่นี่ที่เดิมดีกว่าเยอะ มันต้องแบบนี้สิโยม สู้ต่อที่นี่ดีกว่า จะหนีไปไหน หนีไปที่ใหม่ก็เจอปัญหาที่ใหม่ พระพุทธเจ้ายังตรัสถามพระสาวกเลยว่าถ้าเจอปัญหาที่นี่ แล้วเธอเจอที่นี่ไปอยู่ที่อื่นเธอคิดว่าจะเจอไหม ถ้าเจอต่อไปเรื่อยๆทุกที่เนี่ย แล้วมันจะเป็นยังไง อยู่ที่ไหนๆปัญหามันก็มีเหมือนที่นี่นั่นแหละ วันนี้หลายคนที่รู้สึกว่าอยากจะหนีปัญหาจากที่นี่ไปที่ไหนสักที่ แต่สุดท้ายนะก็รู้สึกว่าสู้ต่ออยู่ที่นี่เนี่ย ก็ดีกว่าตั้งเยอะ หลายอย่างนะโยมที่พอเราปรับตัวใหม่ไปอยู่ในที่ใหม่ หลายอย่างที่รู้สึกว่าต้นไม้เปลี่ยนกระถาง นะรากเริ่มจะมั่นคงที่กระถางนี้ แต่พอไปเริ่มในกระถางใหม่ก็เหมือนกับเริ่มต้นกันใหม่อีก แต่ก็ดีสำหรับต้นไม้บางต้นจริงๆ แต่สำหรับบางต้นเมื่อไปไม่ไหวจริงๆ โตในกระถางเดิมก็ดี แต่ว่าใช้พื้นฐานจากการแตกรากแตกกิ่งแตกใบจากกระถางเดิมนั่นแหละ และพยายามหาวิธีช่องทางให้เติบโตให้ได้ ต้นไม้บางต้นต้องยอมรับว่าไม่สามารถที่จะโตได้แบบต้นไม้ต้นอื่นจริงๆ แต่เราก็โตในแบบของเรา แบบที่มันโตได้พออยู่ได้ แบบที่ไม่ต้องตายและไม่ต้องเบียดเบียนใครก็ดี วันนี้หลายคนบอกว่า อยากจะหนีปัญหาไปอยู่ที่ไหนไกลๆสักที่ แต่พอดูเงินในบัญชี ตัดสินใจว่าสู้ต่ออยู่ที่นี่เนี่ยปลอดภัยกว่าเยอะ จริงๆนะ ก็ขอให้วันนี้จงเป็นนักสู้ที่มั่นคงเข้มแข็งเหมือนเดิม หวังว่าและเชื่อว่าเราทุกท่านจะยังมั่นคงต่อสู้เพื่อครอบครัว ชีวิตยังต้องกินต้องใช้ เงินทองต้องมีไว้ ถ้าไม่มีเมื่อไหร่ เขาจะมองเราเป็นแค่หมาตัวหนึ่งทันทีสำหรับคนบางคน ขอเจริญพรเป็นกำลังใจ